เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้เบิ่งรายการคุยแซ่บโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนเพราะว่าปานเติมไฟให้มันคุขึ้นมาพี่น้องครับ เอ้า สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มด้านล่างนะพี่น้องนะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใด มีความรู้สึกจั่งใด ลองแสดงความคิดเห็นมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดนะครับพี่น้องครับ แพรวพราวแสงทองนะครับ ได้ไปออกรายการ ถือว่าเปิดใจรายการแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่มีประเด็น ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวในครั้งนั้นมานะครับ ถือว่าเป็นรายการแรกนะครับ ที่แพรวพราวแสงทองได้ไปออกรายการและให้สัมภาษณ์กับสื่อระดับประเทศนะพี่น้องนะ ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตรวบรวมบทสรุปมาให้ว่ามีเรื่องอีหยังแน่ที่เพิ่นมาพูดถึงเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็ว่าอย่างที่ผมพูดไปเบื้องต้นเนาะพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ว่า ออกมาว่าแบบนี้นะครับ คือการเติมเชื้อไฟจุฟืนให้มันกรุขึ้น เพราะว่าพี่น้องครับ หลายคนว่าจั่งซั้นนะครับ และผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวจั่งใดแน่นะครับ หลังจากที่จบรายการเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปฟังก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมขอสรุปมาแบบนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ มีหลากเรื่องหลายราวหลายประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคร่าวๆ ผมขอสรุปว่านะครับ ประเด็นแรกนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ยังยืนหยัดว่าบ่ได้มีอิหยังเกินเลย แค่คุยซื่อๆ นะครับพี่น้องครับ บ่ได้คบชู้เนาะพี่น้องเนาะ และก็คือว่าประมาณว่าพี่น้องครับ ยังงงอยู่ว่าเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านคือออกมาไลฟ์สด เพราะมีการเคลียร์กันไปแล้ว และเตรียมโตที่จะไปเที่ยวมัลดีฟส์ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ และประเด็นถัดมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เรื่องที่เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาคือการได้คุยกับมือมิกเนาะพี่น้อง หลายคนก็ฮู้ก็เห็นที่ผู้ใหญ่บ้านออกมาไลฟ์สดในครั้งนั้นนะครับ เพิ่นก็ได้ให้ความหมายว่านะครับพี่น้องครับ การที่เพิ่นได้ไปคุยกับมือมิกนี่คือมันมีหลายเรื่องหลายเหตุผลนะครับ มีเหตุผลของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งไปคุยเนาะพี่น้อง บ่มีอิหยังเกินเลย บ่ได้คิดอิหยังกับเขาประมาณนั้นนะครับพี่น้องครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประเด็นเรื่องลูกนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านขอเนาะ บ่ให้อัพรูปลงสื่อโซเชียลนะครับ เรื่องเด็กเรื่องลูกนะครับ ทางเพิ่นก็ได้ออกมาอธิบายนะครับ ว่าคนที่เลี้ยงหลักๆ นะครับ ก็คือลุงกับป้านะครับ และก็ FC หลายผู้หลายคนอยากเห็นการเจริญเติบโต อยากเห็นความเคลื่อนไหวของลูกๆ นั่นเอง ก็เลยได้อัพลงโซเชียล ให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้ฮู้ได้ทราบได้เห็นไปนำกันนะครับ เอาอีกประเด็นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เรื่องแบ่งแยกทรัพย์สินนะครับ แบ่งแยกทรัพย์สินเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้คุยกันแล้ว ตกลงกันแล้วว่านะครับพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และประเด็นที่สำคัญคือนะครับ บ่ได้ไล่ผู้ใหญ่บ้านออกจากบ้านนะครับ เขาเป็นคนเลือกเดินออกไปเองนะครับพี่น้องครับ หมายถึงผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นคนตัดสินใจที่จะออกจากบ้านนั่นเองนะครับ เอา อย่างที่หลายผู้หลายคนฮู้ หลายผู้หลายคนเห็นนั่นแหละนะครับพี่น้อง คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเนาะ ถ้าเป็นผม ผมก็คิดว่ามันคงสิคับเอิกแน่นใจนะครับ ว่าเป็นหยังคือเดินออกนะครับ มาแต่โต แม่นบ่พี่น้อง หลายคนอาจจะเป็นแบบนี้ เช่นเดียวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผมก็อาจจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าหม่องใดมันอยู่แล้วมันอึดอัด มันบ่สบายใจ เฮาก็เดินออกมา ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เอา ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดแน่นะครับ กับสิ่งเหล่านี้ หรือนะครับพี่น้องอยากฟังจากปากเพิ่นเต็มๆ นะ ผมแนะนำนะครับ เข้าไปฟังในรายการคุยแซ่บโชว์เนาะพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลทั้งหมดทั้งมวล ผมขอขอบพระคุณเนาะ ทางคุยแซ่บโชว์นะครับ ที่นำเสนอและเฮาก็ได้เข้าไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เอ้า คลิปนี้บ่มีอีหยังหลายไปกว่านี้พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ส่วนประเด็นเขาสิกลับมาบ่กลับมาอีหยังจั่งซั้น ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาพูดไว้ชัดเจนแล้วว่าเพิ่นโสดนะครับ ส่วนคนที่ว่าผมเฮ็ดให้เขาแตกแยกนู่นนี่นั่น เอาข่าวมาลง เฮ็ดให้ครอบครัวเขาบ่คืนดีกัน พลัดพรากครอบครัวเขานะครับ ตามที่ผมได้เฮ็ดข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ฟังชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องครับว่าเพิ่นนะครับอาจจะนะครับบ่ได้ฮักกันคือเก่าแล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วก่อนหน้านี้ว่าโสดนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นตัดประเด็นนี้ไปนะครับ ตอนนี้เรื่องครอบครัวผู้ใหญ่บ้านยังบ่ได้คิดนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแทนครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าลืมกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตามนะครับพี่น้องครับ แค่คุยบ่ได้หมายถึงว่าเป็นชู้เนาะพี่น้อง ตามนั้นครับ